สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลสำหรับวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2025 นะครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เกี่ยวกับตลาดการเงินโลกที่ดูจะผันผวนพอสมควรเลยนะครับ มีทั้งเรื่องสกุลเงินสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ปัจจัยขับเคลื่อนอื่น ๆ นะครับ แต่ว่าที่เราจะมาลงลึกกันวันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง Dollar สหรัฐ ทองคำแล้วก็ยูโร ท่ามกลางสัญญาณจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดแล้วก็ความตึงเครียดเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ ค่อนข้างจะซับซ้อนอย่างที่ว่าเลยค่ะ
ถ้าดูภาพรวมๆก่อนนิดเหมือนตลาดยังจับทิศทางไม่ค่อยถูกเลยใช่ไหมครับ ยูโรก็ฟื้นนิดหน่อย ทองคำก็แกว่งๆ แต่เหมือนจะปิดสัปดาห์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ค่ะ ราคาทองมีแนวโน้มปิดลบรายสัปดาห์ค่ะ
แล้วก็น้ำมัน WTI ลง แต่เบรนท์กลับขึ้นเพราะเรื่องตะวันออกกลาง
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนดัชนี Dollar หรือ DXY นี่ก็ดูนิ่ง ๆ ในกรอบแคบ ๆ เหมือนกัน เหมือนรออะไรอยู่
ค่ะ ตัว DXY นี้แกว่งๆ อยู่แถวแถว 98.00 นะคะ มันจะท้อนว่าตลาดเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ปัจจัยหลักๆ เลยก็มี 2 เรื่องใหญ่ ๆ ค่ะ คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์กับเรื่องท่าทีของเฟดนี่แหละค่ะ
เรื่องเฟดนี่น่าสนใจนะครับ คือข้อมูลล่าสุดที่ออกมาเหมือนจะมีทั้งสองด้านเลย
ค่ะ
ยังไงครับ ก็มีรายงานว่าเงินเฟ้อยังสูงนะ แต่เอ้า ตลาดแรงงานก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดี
อือฮึ
แล้วก็ยังมีข่าวจากรอยเตอร์สอีกที่อ้างว่าเจ้าหน้าที่เฟดบางคนบอกว่าอาจจะลดดอกเบี้ยเร็วสุดเดือนนี้เลย มิถุนายนนี้
ใช่ค่ะ มีกระแสข่าวแบบนั้นออกมา
แบบนี้มันส่งผลกับ Dollar ยังไงบ้างครับ มันดูสับสนเหมือนกันนะ
ค่ะ ก็ความไม่ชัดเจนนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ Dollar ยังผันผวนอยู่ คือบางช่วงพอ Dollar ดูเหมือนจะอ่อนลง ก็ไปช่วยหนุนยูโรให้ขยับขึ้นมาได้นิดหน่อย
ครับ
แต่พอ Dollar กลับมาแข็งค่าขึ้น ก็ไปกดดันสกุลเงินอื่น ๆ อย่างเยน Dollar ออสซี่ Dollar นิวซีแลนด์พวกนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ
สรุปคือทิศทาง Dollar ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับข่าวใหม่ ๆ แล้วก็สัญญาณนโยบายจากเฟดจริง ๆ ค่ะ ต้องตามใกล้ชิดเลย
แล้วปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ล่ะครับ โดยเฉพาะประเด็นที่ประธานาธิบดี Trump ตัดสินใจ ชะลอการตอบโต้ทางทหารกับอิหร่าน อันนี้กระทบทองคำเยอะไหมครับ ปกติเราจะคิดว่าความตึงเครียดน่าจะดันราคาทองขึ้นสิ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือการตัดสินใจชะลอเนี่ยดูเหมือนจะไปลดความน่าสนใจของทองคำลงไปนิดหน่อยนะคะ ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
อ๋อ เพราะความเสี่ยงมันดูเหมือนจะลดลง
ประมาณนั้นค่ะ ตลาดอาจจะมองว่าโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งรุนแรงมันลดลงไปชั่วคราว ถึงแม้ว่าราคาทองคำหรือ XAAUUSD เนี่ยจะทรงๆตัวในวันศุกร์ แต่ถ้าดูทั้งสัปดาห์ก็ปรับตัวลงมาจากจุดสูงสุดนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มจะขาดทุนรายสัปดาห์ด้วย
ครับ
ซึ่งการตัดสินใจของเฟดเองกลับไม่ได้ส่งผลต่อทองคำโดยตรงเท่าเรื่องนี้นะคะ ในระยะสั้นๆนี้ แต่ว่านะคะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ผลสำรวจล่าสุดจากสภาทองคำโลกหรือ WGC เนี่ย ก็ยังชี้ว่าธนาคารกลางหลาย ๆ แห่งเลยนะคะ ยังสนใจที่จะเพิ่มการถือครองทองคำในระยะยาวอยู่
อ้อยังมองเป็นสินทรัพย์สำคัญอยู่
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ช่วยพยุงราคาทองคำไว้ได้เหมือนกัน ทาง Commerzbank เองก็มองว่าราคาอาจจะเริ่มสร้างฐานแถวๆ 3,400 Dollar ได้ ดังนั้นแนวโน้มทองคำก็ยังถือว่าอ่อนไหวมากๆค่ะ ทั้งกับเรื่องความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็นโยบายการเงินเลย
แสดงว่าถึงแม้ระยะสั้นจะแกว่งตามข่าวแต่ภาพใหญ่ ๆ สถาบันก็ยังเชื่อมั่นในทองคำอยู่ ทีนี้กลับมาที่ยูโรบ้างครับ EURUSD ที่บอกว่าฟื้นตัวเล็กน้อยนี่มาจากอะไร แล้วมันจะแข็งค่าต่อไปได้ไหมครับ
การฟื้นตัวของยูโรเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็หลักๆ เลยได้อานิสงส์จาก Dollar ที่อ่อนค่าลงนั่นแหละค่ะ
ครับ
ซึ่งก็อย่างที่คุยกันว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกับท่าทีของทำเนียบขาวเรื่องอิหร่าน
อือหือ
แต่ว่าการแข็งค่าของยูโรเองก็ยังดูมีข้อจำกัดอยู่นะคะ ยังไปได้ไม่ไกลมาก โดยเฉพาะถ้าไปเทียบกับเงินปอนด์เนี่ยยูโรปรับอ่อนค่าลงนะคะ หลังจากตัวเลขค้าปลีกของอังกฤษออกมาไม่ค่อยดี
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็แนวต้านสำคัญที่ 1.1530 ยูโร ก็ยังผ่านไปได้ เพราะตลาดยังมีความกังวลเรื่องสถานการณ์ในตะวันออกกลางอยู่ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มของยูโรตอนนี้ก็เลยยังผูกกับการเคลื่อนไหวของ Dollar เป็นหลัก แล้วก็สถานการณ์โลกรวมถึงข้อมูลเศรษฐกิจในยุโรปเองด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วปัจจัยมันโยงกันไปหมดจริง ๆ นะครับ Dollar นี่เหมือนเป็นศูนย์กลางเลย รับผลทั้งจากนโยบายในประเทศ แล้วก็สถานการณ์โลก
ใช่ค่ะ
ส่วนทองคำก็อ่อนไหวกับความเชื่อมั่นความเสี่ยงต่างๆและยูโรก็ต้องรอดูทั้ง
ค่ะ
Dollar ทั้งปัจจัยในบ้านตัวเองอีก
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปง่ายๆ ก็คือความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ตอนนี้ เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของทั้ง Dollar แล้วก็ทองคำเลย ส่วนยูโรก็เคลื่อนไหวตามทิศทาง Dollar บวกกับปัจจัยเฉพาะตัวไป ตลาดโดยรวมก็เลยยังอยู่ในโหมดรอดูความชัดเจนกันอยู่ค่ะ ทั้งจากเฟดแล้วก็สถานการณ์โลก
ครับ ขอบคุณสำหรับบทวิเคราะห์นะครับ ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ช่วยเห็นภาพเลยว่าทำไมตลาดมันถึงดูวุ่นวายผันผวนช่วงนี้
ยินดีค่ะ
มันเกี่ยวกันหมดจริง ๆ
ใช่ค่ะ แยกกันไม่ออกเลย
การเปลี่ยนแปลงนิดเดียวในจุดหนึ่ง มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปได้เรื่อย ๆ เลยนะครับ
จริงค่ะ
สำหรับการเจาะลึกวันนี้ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ แต่ว่ามีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เราไปคิดกันต่อเล่น ๆ ครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่อาจจะดูเล็ก ๆ น้อย ๆ ในมุมหนึ่งของโลก มันจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมระลอกใหญ่ มาถึงการตัดสินใจลงทุนของเราได้เร็ว แล้วก็แรงแค่ไหนกัน ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ เราพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ